อ่านี่ครับ น้องเอ็มครับหนึ่งในทีมงานของแป๋ม สตอรี่นะฮะ น้องเอ็มครับ ได้ข่าวว่าบ้านอยู่ที่ไหนนะ
อยู่กำแพงเพชรครับ อยู่
กำแพงเพชร
ครับผม
อำเภออะไรฮะ
อยู่อำเภอขานุ
ขานุ
ครับ
บ้านอะไรตำบลอะไรฮะ
อยู่ขานุตำบลป่าพุทราครับ
ป่าพุทรา
ครับ
อ๋อนี่อ่ะนี่เขาก็จะไปส่งขานุเหมือนกัน
ครับ
รู้จักไหมตำบลอะไรเกาะอะไรนะเกาะตาล
เกาะตาล
รู้จักใช่ไหมฮะ
รู้จักครับถัดจาก
อยู่กับ
บ้านผมไป ประมาณสักสาม ประมาณเจ็ดแปดโล
ครับ นี่ฮะน้องเอ็มสนใจเรื่องเกี่ยวกับรถตีดินนะครับ เมื่อกี้น้องเอ็มสนใจอยากสอบถามอะไรบ้างฮะ
เห็นสวยดีครับพี่
ครับ
อันนี้เครื่องนี้จากไหนครับพี่ เครื่องทำ
เครื่องยนต์นี้มันเป็นเครื่องยนต์ฮีโน่ฮีโน่ พี สิบเอ็ด ครับ
อ๋อของฮิโน่หกสูบป่ะพี่
หกสูบครับ
อ๋อ สวยแล้วมีแอร์มีอะไรไหมพี่ข้างใน
มีครับมีมีแอร์มีแอร์มีเครื่องเสียงพร้อมเลยฮะ
อ๋อ มีเครื่องเสียงด้วย
ครับ
แอม อันนี้มันมันอะไรบ้างอะตีดินอย่างเดียวอะพี่หรือว่า
ตีดินอันนี้ตีดินที่ว่าตีตามทุ่งนาที่ว่าเห็นนั่นแหละจากเดิมที่เขาใช้ผานไถใช่ไหมแต่อันนี้คือตีเลยแล้วก็ใช้รถลูบหน้าดินอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ อ๋อรูปหน้าดินด้วย
ครับ
เรียบอ๋อ สีสันสวยดีนะพี่เนาะทำดูดูแบบดูซิ่งดีนะ
ครับ ฮะ นี่ที่นี่เขาประกอบเองทั้งหมดครับ
ว้าว
ขึ้นที่ที่อู่หนุ่มเจริญการช่างทั้งหมดเลยฮะ
พวกโค้งนอกพวกอะไรนี้ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ handmade ครับ handmade ทั้งหมดฮะ
เนี่ยขอดู
เพิ่งเคยเห็นไหมฮะเคยเห็นไหมปกติ
อันนี้ไม่เคยเห็นพี่ไม่เคยเห็นผมว่ามันสวยดีนะ
เพราะว่า เพราะว่าทำงานก็เลยไม่ค่อยได้เห็น
<laughs> สวยดีครับดูแปลกดีแล้วก็ดูแบบกระทัดรัดดีด้วยพี่
ครับ นี่ Make in Thailand
อืม
บางเลนนครปฐม ฝีมือคนไทยครับ เนี่ยฮะ
อันนี้อันนี้ขายอยู่ คือยังไง
ราคา
ราคา
เนี่ยทั้งคันเนี่ยฮะมีใบมีดดันดินหน้าด้วยนะ อยู่คันนี้เขาจบอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท
อืม
ไปส่งถึงบ้านเลย แล้วก็
รวมค่าส่งค่าส่งเรียบร้อย
ครับมีการทดสอบแล้วก็มีการรับประกัน ในการใช้งานทั้งหมดฮะ สมมติว่าลูกค้าไม่เอาตัวเนี้ยเขาก็จะตัดไป ห้าหมื่นบาทก็อยู่ที่ล้านแปด
ตัดตัวผานออกไปใช่ไหมพี่
ครับผ่านดันดินนะฮะ บางที่บางที่ที่เขาเขาไปตีนะตอนนั้นไปเห็นที่ปาจีน เอ่อเขาเขาตีปุ๊บเขาหว่านเลยเขาชักล่องน้ำก็คือหว่านเลย แบบประหยัดต้นทุนเลย
ก็คุ้มเนาะคือไปแล้วก็ไป ไป
ครับ
รับจ้างไปอะไรได้
ใช่ใช่เขารับจ้าง
ทำของ ของตัวเองด้วยแล้วก็อะไรด้วย
ครับ
รับจ้างด้วย
สนใจสักคันไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนนะครับ ซื้อเบียร์นะ
นะ
สวยอะพี่เดี๋ยวสวยดีอะ
ปกติน้องเอ็มที่บ้านทำนาไหมฮะ
คือพวกคือครอบครัวไม่ได้ทำแต่ว่าพวกลุงพวกพี่ป้าน้าอาทำ
พ่อแม่ ครับ
ครับผมทำทำนาทำอะไรกันทำสวนทำอะไรกัน
ครับ
ครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่จะทำสวนนะ
ใช่ครับทำนาทำสวนด้วยทำนาด้วย
ทำสวนพวกทำสวนอะไรนะฮะ
เป็นจริงๆเป็นเป็นพวกอ้อยเป็นพวกนี้ครับ
อ๋อ ไร่อ้อยนะแถวแถวกำแพงเพชรส่วนใหญ่จะเป็นไร่อ้อยเป็นหลักนะฮะ
ครับเป็นอ้อย อ้อยครับใช่
ครับ เคยไหมฮะ ตอนเด็กๆตั้งแต่เด็กมาเคยทำไหมฮะ
โอ้โหทำหมดแล้วพี่
ครับ
<laughs> หว่านปุ๋ย
ตอนนี้
ไดหญ้าอ้อยปลูกอ้อยตัดอ้อย
ตอนนี้ก็ทำงานทำงานอยู่กรุงเทพ
ใช่
อนาคต อนาคตอยากกลับไปอยู่บ้านไหมฮะ
อนาคตเหรอคือจริงๆอ่ะก็ จริงๆไม่ได้อยากกลับนะเพราะว่าเพราะว่าที่บ้านอ่ะที่ส่วนตัวจะไม่ไม่ไม่มีที่ไร่ที่นาครับผมถ้ากลับไปก็ต้องไปเช่าไปอะไรเขาอยู่ดีแต่แต่ว่าพวก
ครับ อ๋อครับครับ
ถ้ามีนามีที่ไร่ที่นาเงี้ยกลับแน่ครับ
ครับ
ครับผม
เก็บเงินแล้วก็ไว้ซื้อที่นานะ
ก็ถ้าอย่างนั้นก็มีโอกาส
เผื่อไว้ทำเกษตรเนาะ
อนาคต ใช่ครับพี่
บั้นปลายชีวิตใช่ไหมฮะ
ครับ
มีคนรักสักสี่ห้าคน
<laughs> จำเลยพี่
ครับ เนี่ยเขาจะมีเครื่องเสียง มีแอร์พร้อมครับ เวลาตีดินก็ไม่ต้องร้อน
อืม
สมัยก่อนนี้เขาจะเป็นในลักษณะ เอ่อ ไม่มีห้องแอร์
อ่าใช่ครับพี่
คนขับก็จะไม่ไหว มันจะทำงานไม่ได้ทั้งวัน คนขับก็จะแย่แต่เนี้ยสามารถทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนเลย
อ่าอ่า ครับ
โดยที่ว่าถ้าคนขับคนเดียวไหวก็คือทำได้ตลอดเลย
อืม
แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีผลัดเปลี่ยนกัน
ครับ
ตีกลางคืนได้ไฟแสงสว่างให้พร้อมเลย มันช่วงล่างก็คือเป็นลักษณะการทำงานเหมือนแมคโครหรือว่าแทรกเตอร์นะฮะ เขาเอามาประกอบกัน
อ่าฮะ ก็คือถอดแบบมาจากไมโครจากนู่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับถอดแบบมาจากนั้นแล้วก็มามาประกอบนะฮะ
อะไรพวกนี้มันคือมันมีการซื้อแยกหรือว่าไงพี่ตัวตัวแท็กตัวอะไร
ใช่ใช่ครับซื้อแยกครับ มีมีใบแยกแล้วก็มีโซ่ โซ่ก็เป็นโซ่ของแมคโครแทรกเตอร์อะไรเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
แล้วมีถังลมมีแต่ลมอะไรพร้อมเลย
ดีจังเลยแต่ว่าเห็นลักษณะแล้วแบบดูซิ่งดูแบบดูทันสมัยดูวัยรุ่นดีแล้วสวยด้วยพี่
ครั้งแรกที่คือ
ออกแบบออกมาสวยเลย
ครั้งแรกที่มาเห็นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่เห็นครั้งแรกก็แบบว้าวเลยอะครับสวยดีด้วยใช่
เนาะถ้าคนสำหรับคนไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่ครับพี่ไม่ไม่เคยเห็น
ถ้าคนไม่เคยเห็นเขาก็จะแปลกตาแต่ถ้าคนเห็นประจำเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะ
ครับ อ่าอ่าครับพี่เราเราก็มาเห็นก็แบบ first impression อะครับแบบ
ครับ
ว้าวอะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณน้องเอ็มมากนะฮะ
ครับพี่
ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ